เอาในหัววันนี้เป็นไงบ้างบีบหัวใจไหมเอาถามคำแรกว่าบีบหัวใจไหม
ไอ้ก่อนชกอะผมไม่บีบหัวใจเพราะว่า
เออเออทำไม
ผมซ้อมดี
โอ้ซ้อมดี
แต่มัน เขามามีน้ำมูกเมื่อตอนเช้าลดน้ำหนักเสร็จไปนอนเขาไม่บอกผมนะเขา
เดี๋ยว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 รถมีน้ำมูก
เออคือตอนตอน
นั่นแสดงว่าไม่สบายสิ
เออ
เมื่อวานวิ่งตากฝนครับ
เอาวิ่งตากฝนเอาฝนตกด้วย
เพราะว่าวิ่งออกออกไปแล้วมันเพิ่งมาตกตอนท้าย
เอาแล้วบอกพ่อไหมเนี่ย
ไม่บอก
ไม่ได้บอกพ่อ
ถ้าบอกก็ผมบอกในหัวเต็มที่ได้เลย
โอ
ไม่ผมคิดว่าต่อย้สามยกเลยไงครับ
อ๋อแต่สามยกก็คือกะกะรีบๆชกก็
อ่ายืนได้
ใช่ครับ
โอ
ได้อยู่แล้วไง้ไม่ต้องผ่านได้อยู่แล้ว
ยยืนได้ด้วย ถ้าเกิดห้ายกเนี่ยลำบาก
เออห้ายกอาจจะใช่ครับเพราะว่า
อาจอาจอาจจะถอนแต่อันนี้ก็สามยกก็คือต้องในการออกมา
ใช่ครับ
มันคือมันถอนไม่ได้
แล้ว
มันมันมันมารู้ตัวเมื่อเมื่อตอนเช้าอ่ะ
ผมเพิ่งมาเป็นตอนลดน้ำหนัก
โอ้
ใช่ครับ
โอ้ในหัว
มันบอกว่าตอนที่กลับไปฉีดน้ำเกลือแล้วไปนอนเนี่ยมันคัดจมูกมันพูดกับแม่มันนะ
ครับ เออเอาไม่ได้พูดเหรอพ่อ
มันไม่ ไม่บอกกับผมว่า
โอ้กลัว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 พ่อแล้วแล้วแล้วเกมสามยกนี่ปรับกลยุทธ์ยังไงเนี่ยอ๋อ
กลัวผมด่า ก็นั่นได้ลูกขยันอะไรลูก
ขยันอย่างเดียวเลยโปรจีนนี่เราเครื่องร้อนประมาณยกสามสี่ห้าไม่ใช่เหรอ
ครับ ได้
ตามหลักแล้วบอกขยันอย่างเดียวเอายกแรกนี่เป็นไงบ้างเอามั่นใจไหม
คือยกแรกนะผมดูแล้วเราเหลื่อมเหลื่อมสักนิด
ดูแล้ว เราเราเราเหลื่อมนะแสดงว่าว่ากรรมการเขาออกคะแนนเป็นยกนะ
เออ
เหลื่อมนะแสดงว่าเราได้ใช่ไหมยกสองมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเอาถามน้องดีกว่าเอามันเกิดอะไรขึ้น ค่อนข้างที่จะเป็นพ่อ
ครับ
พ่อบุญรับ
ตัวไม่สูสี
มันมันเป็นยังไงเออฮะ
ก็แผ่วนิดนึงครับ
มันแผ่วก็เลยรับแล้วโดนหมัดไหลขนาดเลยมันนะ
ครับ ครับ ครับทนได้ครับโดนหมัด
ใช่ไหม จะจะรู้รู้อยู่ว่าเราเราโดนเยอะเหมือนกัน
ครับ
แล้วกลับมากลับมาพักยกสามเนี่ย เรามั่นใจไหม
ก็ออก
ขึ้นไปยกสามเนี่ย
มั่นใจครับ
มั่นใจ
ยึดผักเพราะเขาไม่ค่อยสู้เขา
รู้เลย
ครับ ดูเทปมาด้วย
หมดยกสุดท้ายเรามั่นใจไหม
ก็มั่นใจครับ
โอ้มั่นใจ
มีเข่าเข่าอยู่แล้วเป็นชุด
เออ มั่นใจว่าคือได้เข่าแล้วก็ได้ลูกขยัน
ครับ
เออเออโอ้ยบัดนี้พอใจขนาดไหน
ก็ ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับเรื่องแรง
ระดับหนึ่ง
เหรอเป็นไงบ้างสามยกกับห้ายกนี่มันมันมันต่างกัน
เหนื่อยเหมือนกันครับเหนื่อยเหมือนกันสามยกก็เหนื่อย
เหนื่อยเหมือนกันเหรอ
คุยกับผู้ชกผู้ชกบอกเหนื่อยเหมือนกัน
เออเฮ้ยฮะ
เรามาเล่นแต่ยกแรก
หมดยกเขาคุยกับผมบอกว่าเหนื่อยพอๆกับห้ายกเลย
เอ้า มันมันห้ายกน่าจะเหนื่อยกว่านี่สามยกเหนื่อยด้วย
ไม่มันเร่งตั้งแต่ตอนแรก
อ๋อมันเล่นแต่ยกแรกเออเคยชกไหมล่ะสามยกอ่ะ
เล่นใช่ถูกต้องครับเล่นแต่ยกแรก
ที่ผ่านมา
ไม่ครับตั้งแต่ตอนเด็กๆนู่นนะครับ
โอ้ตอนเด็ก
ตอนต่อยบ้าน
เคยชก
ตอนใหม่ๆอะ
นอก
ตอนเด็กใหม่ๆแต่แต่แต่แทบจะไม่ได้ชกกันเลย
สามยกกันนี่
ใช่ครับ
โอ้ติดใจไหมล่ะเอาสามยกเนี่ยเผื่ออันเบียเขามาชกอ่ะ
ครับ
ชอบ
ก็ได้ครับ
ชอบไหมได้ได้ได้เอามีโอกาสเนาะฝากกันไว้หน่อยเอา
ชอบนะวันนี้ถ้าไม่
ขอบคุณใครบ้างเอา
ก็ขอบคุณนายหัวขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับ
อ่า ครับ
ขอบคุณ FC ทุกคนครับ
อ่า
พ่อคุณแม่ค่ายมวยศิษย์เจริญทรัพย์ครับ
ครับผม ใครอีกครับ
ครับ ขอบคุณทีมงานทุกๆคนครับที่มาให้กำลังใจครับ
อ่า อ่าพี่นัทด้วยนะ อ่าโปรเตอร์ผู้ช่วยโปรเตอร์เสี่ยโบ๊ทให้เท่าไหร่เนี่ย
ครับ ครับ เสี่ยโบ๊ทให้สองหมื่นครับ
ให้สองหมื่นเลยเหรอ
ครับ
ชนะต่างศึก
ชนะต่างเสือให้สองหมื่น
ครับ
ชนะต่างศึก
โอ้โห
โอน
ต่อไปอยาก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 
เสียโบทโอนไวเลย
วนไป
โอนไวเลยสองหมื่น
ต่อไปนั่นแสดงว่าต่อไปอยากชกกับต่างศึกตลอดใช่ไหมคุณพ่อ
แล้วแต่โปรโมเตอร์
คุณพ่ออ่ะแล้วแต่โปรโมเตอร์เอาคุณพ่อเอาฟังแฟนมวยหน่อยเอาอยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยอยากจะบอกอะไรบอก
ขอโทษครับวันนี้ทำได้เอาแค่ชนะก่อน
อ่า
ว่าลูกมันมันไม่บอกผมเลยว่ามีน้ำมูกตอนเช้า
อ๋อ
เมื่อวานผมยอมรับว่ามันโดนฝนยิงตอนออกออกไปวิ่ง
อ่า ช่วงนี้ฝนตก
ใช่
ครับผมเอาเอาเอาขอบคุณมากครับทีมงานทุกคนนะ สวัสดีครับ
ครับ